FIRMC5 ธรรมาภิบาล6 เพราะกฟผ.เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมได้ จะดีกว่าไหมล่ะคะ ถ้าพวกเราซึ่งอยู่ในองค์การที่สังคมให้ความไว้วางใจ และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ จะสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม ด้วยการใช้ค่านิยมองค์การ FIRMC ทั้ง 5 ของกฟผ. F. Fairness I. Integrity R. Responsibility and Accountability M. Mutual Respect C. Commitment to Continuous Improvement and Teamwork ค่านิยมองค์การ FIRMC R. Responsibility and Accountability สำนึกในความรับผิดชอบและหน้าที่ R. Responsibility and Accountability สำนึกในความรับผิดชอบและหน้าที่ คือการคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติ ใส่ใจสังคม ชุมชน และรักษาสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ อุทิศตนอย่างเต็มกำลังความสามารถ R. Responsibility and Accountability สำนึกในความรับผิดชอบและหน้าที่ กฟผ.เป็นองค์การที่เต็มไปด้วยบุคลากรที่มีความรู้ เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ เมื่อเกิดปัญหาในการส่งจ่ายกระแสไฟฟ้า แม้สภาพภูมิอากาศจะเป็นอุปสรรคมากเพียงใด ผู้ปฏิบัติงานของกฟผ.รับผิดและรับชอบ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในการผลิตไฟฟ้าได้อย่างรวดเร็ว และเหมาะสม มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกัน พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อความสุขของคนไทย กฟผ.จึงเป็นองค์การที่มีสำนึกในความรับผิดชอบ และหน้าที่สมกับที่เป็นองค์การผลิตไฟฟ้าชั้นนำของประเทศ R. Responsibility and Accountability สำนึกในความรับผิดชอบและหน้าที่ จึงเป็นเสมือนค่านิยมที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ที่เราพึงยึดถือปฏิบัติ เพื่อให้สังคมเป็นระเบียบเรียบร้อย จึงเป็นหน้าที่ของกฟผ.องค์การที่มีค่านิยม ซึ่งมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในทุกระดับเกือบ 30,000 คน ต้องก้าวออกมาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนไทยทั้งชาติ ซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาลของกฟผ.ในเรื่อง หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า เพราะสังคมไทยของเราทุกวันนี้กำลังต้องการที่พึ่ง และกฟผ.นี่แหละค่ะ คือผู้นำที่จะก้าวมาเป็นแบบอย่างที่ดี ในเรื่องการยึดค่านิยม R. Responsibility and Accountability สำนึกในความรับผิดชอบและหน้าที่ในการขับเคลื่อนสังคม ง่ายๆนะคะ FIRMC5 ธรรมาภิบาล 6 เพราะกฟผ.เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมได้